ฟอร์ดตัวเก่ากับตัวใหม่ ตัวใหม่กับตัวเก่า อันไหนน่าเล่นกว่ากัน เทาแลมโบแพ็คคู่ฟรีดาวนะอันไหนหล่อกว่ากัน อันไหนน่าเล่นกว่ากัน ตามไปดูกับไอ้เสมรถซิ่งกันครับนะนี่คือฟอร์ดปี สองพันยี่สิบสาม โอ้โห หน้าเหมือนไอ้นี่เลยคูโบต้า หน้าเขายังหนารถรถไถเลยครับ ไอ้เสมมักแห้ง
นามัน
นะ
นามันรอเนาะ
เออขายห้าแสนฟรีดาวผ่อนเดือนละ แปดพัน ตลอดสัญญาออกรถศูนย์บาททุกอาชีพ เอ้าพิมพ์คำว่า
โคตรสุด
โอ้โห โคตรสุดมาครับ แม็กใหม่ยางใหม่รอไหม
รอครับ
อ่ารอไหมผ่อนเดือนละ
พระโพธิสัตว์
รอ แปดพัน ตลอดสัญญา
โอ้โหสุดยอด
ได้ตัวสูงนะ ตัวสูง
แถมไอแพดด้วยเหรอพี่
ออกคันนี้ แถม iPad อีกหนึ่งอัน
โอ้โหโคตรสุด
เออ นึกว่า iPad <laughs> ดูจอมันดิ
เจ็ด เจ็ดสิบนิ้ว
เออ เกินไปนะก็โทรทัศน์แล้ว อ่า แม็กใหม่ยางใหม่อันนี้จัดเป็นยางยีราฟ สองหกห้า หกห้า สิบแปด ล้อทีสามเจ็ดเลเซอร์แดง เสียงคันไหนทำไมหวานจังเลย
ขันนู้นครับ
โอ้เสียงคันนู้นแหละหวานนะ เดี๋ยวดูทีละคันก่อน นะใครชอบตัวสูงเทาแลมโบพิมพ์คำว่าโคตรสุดตัวสูงมา พิมพ์คำว่าโคตรสุดตัวสูงผมชอบตัวสูงครับตัวสูงหล่อ นะเครื่องดีเซลนะจ๊ะไม่ใช่เบนซินเอาเปิดห้องเครื่องฝั่งไหน
ฝั่งนู้นครับ
อ่าฝั่งโน้นเดี๋ยววนไปฝั่งโน้นใหม่มา <laughs> ฟรีดาวฟรีกองฟรีจัดฟรีโอน นะ ตัวเก่าหรือตัวใหม่ตัวใหม่หรือตัวเก่า เป็นมือสองซะแล้วออกใหม่ใจออกใหม่ป้ายแดงเจ็ดแสนกว่านะ เจ็ดแสนกว่าฟรี ดาวหนึ่งแสนผ่อนอยู่หนึ่งหมื่นนะครับ แต่มาหาไอ้เสมรถซิ่งขายห้าแสนขายถูกกว่าสองแสนกว่าบาทนะออกใหม่เท่าไหร่เจ็ดเก้าเก้าป่ะ นะขายถูกกว่าสองแสนกว่าบาทยังไม่พอให้ฟรีดาวด้วยและที่สำคัญผ่อน
ใช่
แปดพัน ตลอดสัญญาพิมพ์คำว่า
โคตรสุด
โอ้โหไม่ต้องดาวเป็นแสนจากฟรีดาว อ่าป้ายแดงดาวแสนหนึ่งผ่อนหมื่นนะจ๊ะ อ่าเอาดูเครื่องดีเซลนะครับล่องแก้มเดิมฝากระโปรงหัวน็อตไม่ขยับ โอ้ใหม่เลยคุ้มอ่ะ ใครได้คันนี้ไป ก็ได้ไปเพราะว่าคนต่อไปไม่มีให้แล้ว <laughs>
ก็ได้ไปก็ได้ไปเฉยๆอ๋อ
เออก็ได้ไปไง
ก็ดีใจด้วย
ดีใจด้วย <laughs> คือกูหาไม่ได้แล้วเขามันใหม่ขนาดนี้หาไม่ได้แล้วต้องไปซื้อรถมืออ่าป้ายแดงแล้วขับมาวนรอบนึงแล้วก็
เออ อ่า
ขายขาดทุนให้สองแสนกว่า
อ่า
ถึงจะหาคันที่สองได้
โคตรสุดพระโพธิสัตว์
<laughs> อย่างนี้ดีชอบไหมทุกคน
ชอบมาก
เออถ้าใครจองซ้อนต้องไปออกรถป้ายแดงแล้วขับวนรอบนึงแล้วขายขาดทุนสองแสนห้าอย่างนี้ชอบไหมทุกคน
ครับ ใช่ ชอบครับพี่โอ้พี่เสมนี่เหมือนพระโพธิสัตว์เลยครับ
มาคันที่สองเป็นปีสิบเก้า ยี่สิบใครว่าตัวเก่ารอรอนะผมอยากได้ผ่อนถูกกว่านี้ผ่อนเบากว่านี้เอานี่
อ่า
นะฟอร์ดปีสิบเก้าแต่งหล่อเหมือนกันฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทตลอดสัญญาออกได้ทุกอาชีพจบศูนย์บาทไอเสมรถซิ่งจัดให้ส่งทั่วประเทศไทยอ้าวตัวเก่าพิมพ์คำว่าฟอร์ดตัวเก่าพิมพ์คำว่าโคตรสุดโอ้โหดูครับพี่น้อง
โหสุด
แม็กเวลเขากวางข้อเบ็บแบงโบโหลดเตี้ยหล่อไม่แพ้ตัวอ่าหล่อไม่แพ้ตัวสูงจ้ะ ไม่หลักหมื่นพวงมาลัย multifunction เกียร์หก speed เปิด cab ได้ โอ้โห
ท่อท่อ
liner ไม่มีฟังเสียงเลยไหม
ฟังเสียงหน่อย
โอ้เสียงนึกว่าจิ้งหรีดเสียงดีจริงๆเลย นะเสียงนึกว่า ใหม่พัชรี
เราเสียงแหบ
<laughs> อะไรนะอ่าลืมรูดซิปอะไรนะ
แอนอรดี
เสียงนึกว่าแอนอรดี <laughs> กางเกงในสีขาวอะไรนะลืมรูดซิปอย่าอ่ากูเปิดแท่ง TikTok อะไรกูก็เห็นเออ
เออ
เออเอาโชว์หน่อย โอ้โห อ้าวผ่อน หกพัน ตลอดสัญญาแม็กเวลเขากวางนะค้ำหลบป้ายไทเทเนียมสายฟ้า โอ้โหโคตรสุดอีกแล้วไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ไปดูดูห้องเครื่องต่อ ดูห้องเครื่องต่อ โอ้มันสุดจริงๆเลยไอ้เสมเนี่ย นะ หกพัน ตลอดสัญญา นะดูเครื่องโอ้โห ใหม่ไม่แพ้กัน ล่องแก้มเดิมนะล่องแก้มเดิมนะฝากระโปรงหัวน็อตไม่ขยับนะครับ เอาเลือกเอาจะเอาตัวไหนเลือกเอาเทาแรมโบแพ็คคู่ตัวเก่าตัวใหม่อันไหนน่าใช้กว่ากัน นะใครมีงบผ่อน หกพัน ตัวเก่าเกษตรกรผ่อนถูกๆไม่มีรายเดือน หาเงินรายปีเอาตัวเก่าไปนะใครที่จะไปซื้อรถป้ายแดงดูคลิปนี้อยู่เปลี่ยนใจมาเอาคันนี้ได้ เพราะว่าถูกกว่า สองแสน กว่าและที่สำคัญฟรีดาวด้วยไอเสมรถซิ่งจัดให้ประกันปอประกันภัยอีกชั้นหนึ่งอ้าวพิมพ์คำว่า
โคตรสุด
ไอเสมรถซิ่งจัดให้ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า โคตรสุด